สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูสอนอีกแล้วนะคะ ในวันศุกร์ที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะคะ โรงเรียนของฉันนะคะ เอาเปิดหนังสือบูรณาการขึ้นมานะคะ หน้าเจ็ดนะคะ ให้นับภาพแล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวน แล้วหาผลรวมของภาพทั้งหมดนะคะ อันนี้คือโจทย์นะคะ เอาตัวอย่าง เอาภาพที่หนึ่ง มีเจ็ดภาพ แล้วก็ข้างล่างก็เจ็ดนับรวมกันแล้วได้เท่ากับสิบสี่ ข้อสองหนังสือมีกี่เล่มคะข้างบน สามเล่ม ข้างล่างสองเล่ม นับรวมกันแล้วได้ ห้าเล่ม ต่อไปดอกไม้ ดอกไม้ข้างบน นับรวมกันได้หก ได้หก แล้วเขียนเลขหกลงไป ต่อไปข้างล่าง มีกี่ดอกคะ สามดอก แล้วเขียนเลขสามลงไป เสร็จแล้วนับรวมกัน นับรวมกัน ได้เท่ากับเก้านะคะ ข้อสี่ดินสอ ข้างบน นับแล้วได้เจ็ดนะคะ เขียนเลขเจ็ดลงไป ข้างล่างนับแล้วได้หก เสร็จแล้วนับรวมกันได้สิบสาม ต่อไปข้อห้านะคะ ดอกบัว ข้างบนนับแล้วได้สี่ดอก ข้างล่าง เขียนเลขสี่ลงไปด้วยนะคะ ต่อไป ข้างล่างนับแล้วได้สามดอก เขียนเลขสามลงไป แล้วนับรวมกันได้เท่ากับเจ็ดดอกนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อหก กระเป๋านักเรียนนะคะ กระเป๋านักเรียน ข้างบนนับแล้วได้เท่ากับสาม เขียนเลขสามลงไป ข้างล่างนับแล้วได้เท่ากับสอง เขียนเลขสองลงไป เสร็จแล้วนับรวมกันแล้วได้เท่ากับห้านะคะ อ้าวเวลาทำแบบฝึกหัดเสร็จก็ให้นักเรียนระบายสีภาพทุกภาพให้สวยงามด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ้าววันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ